รอยเสน่หา บทที่10คุณหนี ผมตาม มีเสียงโทรศัพท์มือถือของอารยาดังขึ้น ในขณะที่หญิงสาวกำลังเดินออกจากลิฟต์ของคอนโดมิเนียมที่เธอพักอยู่ เพื่อเดินทางไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนสนิท ว่ายังไงโต้ง หญิงสาวถามทันทีที่เธอกดรับสาย เพราะเมื่อหญิงสาวเห็นชื่อที่โชว์อยู่ เธอก็ทราบทันทีว่ามนตรีเพื่อนของเธอโทรมา ถึงไหนแล้วอุ้ม มนตรีถาม กำลังไปจ้ะ ไม่น่าจะเกิน1 ชั่วโมง อุ้มก็น่าจะถึงนะ ถ้ารถไม่ติดมากน่ะ หญิงสาวบอก มาเร็วๆล่ะ เนี่ยเพื่อนๆมากันครบหมดแล้วนะ ขาดอุ้มคนเดียวเลย จ้า หญิงสาวรับคำ แค่นี้นะ แล้วเจอกัน อ๋อ และที่สำคัญขับรถดีๆนะอุ้ม มนตรีเตือนเพื่อนด้วยความเป็นห่วง เจ้าค่ะ อารยาพูดล้อเลียนเพื่อนด้วยน้ำเสียงปนเสียงหัวเราะ เมื่อคุยกับเพื่อนจบแล้ว อารยาก็ก้าวเท้าไปยังรถยนต์คันเล็กของเธอ ที่จอดอยู่ที่บริเวณลานจอดรถของคอนโดมิเนียม และขับมุ่งหน้าสู่ผับหรูย่านซอยทองหล่อทันที เพื่อไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของจุฑามาศซึ่งเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มของเธอ1 ชั่วโมงต่อมา อารยาก็ขับรถเข้ามาจอดยังบริเวณลานจอดรถของผับที่บรรดาเพื่อนๆในกลุ่มของเธอชอบมาใช้บริการกันเป็นประจำ หญิงสาวเดินลงจากรถทันที ในมือถือกล่องของขวัญซึ่งห่อกระดาษสีชมพูอ่อนๆขนาดปานกลาง ซึ่งภายในบรรจุหนังสือนวนิยายเรื่องยาว ที่เพื่อนรักของเธอชอบอยู่3 เล่ม ที่หญิงสาวซื้อมา เพื่อนำมาเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อน สุขสันต์วันเกิดจ้ะมาศ หญิงสาวส่งกล่องของขวัญที่เธอเตรียมมาให้เพื่อน พร้อมทั้งกล่าวอวยพรให้เพื่อนรักทันที ที่เธอเดินตามหลังพนักงานของร้านมาถึงยังโต๊ะที่บรรดาเพื่อนๆของเธอนั่งกันอยู่ จุฑามาศส่งยิ้มให้ผู้เป็นเพื่อนรักทันที พร้อมทั้งเอื้อมมือเข้าไปรับกล่องของขวัญมาจากมือของอารยา ขอบใจจ้ะอุ้ม สวัสดีค่ะทุกๆคน แหม วันนี้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ ขาดก็แต่ยายนกคนเดียวเอง อารยาเอ่ยทักเพื่อนๆ และบรรดารุ่นพี่ที่สนิทสนมกันด้วยน้ำเสียงสดใส มานั่งนี่เลยยายอุ้ม ถือว่าสวยหรือไงยะถึงได้มาซะเกือบคนสุดท้ายเชียว ทิติมา หรือมา ซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มของเธออีกคนหนึ่งเอ่ยขึ้น อารยาจึงเดินไปทรุดตัวลงนั่งยังเก้าอี้โซฟาที่ว่างอยู่ด้านข้างของทิติมา เกือบสุดท้าย ก็แสดงว่ายังไม่ใช่คนสุดท้ายนะสิ แต่ว่ายังขาดใครอีกเหรอ อุ้มว่าครบแล้วนะ หญิงสาวถามด้วยความสงสัย เพราะเท่าที่เธอมองเห็นตอนนี้บรรดาเพื่อนๆของเธอและรุ่นพี่ที่สนิทกันต่างก็มากันครบทุกคนแล้วนี่นา ยังจะขาดใครอีกล่ะ เพราะกนกวรรณไม่ได้มาร่วมงานนี้อยู่แล้ว เพราะตอนนี้กำลังไปฮันนีมูนอยู่ที่จังหวัดกระบี่ จึงไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วย สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องมาศ เสียงนุ่มทุ้มของชายหนุ่มดังขึ้นทำให้ข้อสงสัยของอารยาคลี่คลายลงทันที ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นหน้า แต่เธอก็จำเสียงของเขาได้ดี นี่เขามาร่วมงานนี้ด้วยหรือ ก็เขาไม่เคยมาเลยนี่นา ตั้งแต่ที่เขาเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเดินทางกลับมาแล้ว เขาก็ไม่เคยมาร่วมงานวันเกิดของบรรดาเพื่อนๆของเธอเลยนี่นา ถึงแม้ว่าเพื่อนของเธอหลายคนจะเป็นแฟนกับเพื่อนของเขา แต่เขาก็ไม่เคยมาเลยสักครั้ง เพียงแค่ส่งคนนำของขวัญมาให้เท่านั้น แล้ววันนี้เขามาได้ยังไง อารยาคิดในใจอย่างสงสัย นี่นายมาคนสุดท้ายเลยนะเว้ยเจ้ายะ สมพงษ์ต่อว่าชายหนุ่มอย่างไม่จริงจังมากนัก ติดงานนิดหน่อยน่ะ ชายหนุ่มตอบ สายตาของเขายังคงจ้องมองร่างบางของอารยา ซึ่งวันนี้เธอสวมใส่ชุดแสกสายเดี่ยวสีฟ้า ความยาวของกระโปรงหน้าที่จะยาวเลยเข่าของเธอมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะในยามที่เธอนั่งอยู่อย่างนี้ กระโปรงมันรั้งขึ้นมาอยู่เหนือเข่าเล็กน้อย ผมยาวสลวยของเธอถูกรวบมัดเอาไว้กลางศีรษะเป็นหางม้าอย่างง่ายๆ ซึ่งเธอมักที่จะทำทรงนี้เป็นประจำ ซึ่งมันเผยให้เห็นใบหน้าเรียวงามของเธอ ที่มีเครื่องหน้างดงามเหมาะเจาะได้อย่างชัดเจน มานั่งนี่เลยเจ้ายะ สมพงษ์เอ่ยชวน พร้อมทั้งตบลงที่เบาะของโซฟาตัวเดียวกับที่อารยานั่งอยู่ ซึ่งอยู่ด้านข้างเขา อารยะรีบเดินไปทรุดตัวลงนั่งข้างๆอารยาทันที โดยที่ผู้เป็นเพื่อนไม่ต้องเรียกซ้ำเป็นครั้งที่สอง อารยาขยับนั่งตัวตรงเมื่อเบาะด้านข้างยวบลงตามน้ำหนักตัวของชายหนุ่มที่ทิ้งตัวลงมา เขาได้กลิ่นหอมอ่อนๆ จากเรือนกายของหญิงสาว ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมเหมือนกับหญิงสาวคนอื่นๆ มันน่าจะเป็นกลิ่นของสบู่ที่เธอใช้ หญิงสาวพยายามขยับตัวห่างออกจากร่างบึกบึนของชายหนุ่ม ที่จงใจทิ้งตัวลงนั่งเบียดร่างบอบบางของหญิงสาว ทั้งๆที่เก้าอี้โซฟาออกจะกว้าง และยังไม่พอ ชายหนุ่มก็ยังถือวิสาสะพาดแขนทอดไปตามความยาวของพนักพิงของเก้าอี้โซฟา มองเผินๆ จึงเหมือนกับว่าชายหนุ่มนั่งโอบกอดหญิงสาวอยู่จากทางด้านหลัง สมพงษ์มองพฤติกรรมของเพื่อนรักด้วยสายตาล้อเลียน ไอ้ยะเอ้ย ลุกใหญ่เลยนะแก ทีเมื่อก่อนละทำเป็นไม่สนใจ สมพงษ์กระเซ้าเพื่อนในใจ อารยารู้สึกอึดอัดที่เธอต้องมานั่งอยู่เคียงข้างชายหนุ่มเช่นนี้ หญิงสาวจึงตัดสินใจผุดลุกขึ้นทันที เล่นเอาบรรดาเพื่อนๆ และพี่ๆ ที่นั่งกันอยู่มองเธอด้วยแววตาสงสัย อุ้มขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ หญิงสาวพยายามบังคับน้ำเสียงไม่ให้สั่น เพราะในขณะนี้ ใจของเธอมันกำลังเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาด้านนอกอยู่แล้ว และเมื่อพูดจบ หญิงสาวจึงเดินออกจากโต๊ะไปทันที โดยมีสายตาของเพื่อนๆ และพี่ๆในกลุ่มมองตามไปด้วยความรู้สึกสงสัยกับท่าทางแปลกๆของเธอ รัฐ ยายอุ้มเป็นอะไรไปนะ ดูแปลกๆพี่คน จุฑามาศถามธิดารัตน์ด้วยความสงสัย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวฉันมานะ ธิดารัตน์บอกและลุกขึ้นจากเก้าอี้ที่เธอนั่งอยู่ เพื่อตามอารยาไปที่ห้องน้ำทันที เมื่ออารยามาอยู่ในห้องน้ำเพียงลำพัง หญิงสาวจึงถอนหายใจออกมาทันทีด้วยความรู้สึกโล่งอก นี่เธอจะทำยังไงดี เธอไม่อยากเจอเขาตอนนี้ ไม่อยากที่จะอยู่ใกล้เขา เพราะเธอกลัว กลัวที่จะต้องอยู่ใกล้ชิดเขา และที่สำคัญ เธอกลัวหัวใจที่ไม่รักดีของตัวเอง ซึ่งมันคอยแต่จะหวั่นไหวอยู่เรื่อย เมื่อได้พบกับอารยะ อุ้ม เป็นอะไรหรือเปล่า ธิดารัตน์ถามทันทีที่เธอเดินเข้ามาภายในห้องน้ำ และเห็นร่างบางของอารยายืนอยู่ที่หน้ากระจกเงา เสียงของผู้เป็นเพื่อนทำให้อารยาตื่นจากภวังค์ความคิดทันที เปล่าจ้ะ หญิงสาวปฏิเสธอย่างขอไปที บอกรัฐมาเถอะอุ้ม รัฐรู้นะว่าอุ้มมีเรื่องไม่สบายใจ เพราะอุ้มไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ หญิงสาวปฏิเสธ และฝืนส่งยิ้มให้ผู้เป็นเพื่อนเพื่อให้คลายความกังวล จริงๆนะ ธิดารัตน์ถามย้ำอย่างไม่ค่อยที่จะเชื่อนัก เธอแน่ใจว่าอารยาต้องมีอะไรไม่สบายใจ และปิดบังเธออยู่แน่นอน หรือว่า เรื่องพี่ยะใช่ไหมอุ้ม ที่ทำให้อุ้มไม่สบายใจ ธิดารัตน์เดา มองจ้องหน้าผู้เป็นเพื่อนอย่างจับพิรุธ เปล่าหรอก อุ้มไม่ได้เป็นอะไรจริงๆรัฐ รัฐไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แค่อุ้มรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยน่ะ อ้าวหรอ แล้วปวดมากไหม เอายาหรือเปล่า เดี๋ยวรัฐออกไปถามพนักงานให้ ธิดารัตน์ถามด้วยความรู้สึกเป็นห่วง ไม่ต้องหรอกจ้ะ ได้นอนพักสักครู่ก็คงจะดีขึ้นน่ะ รัฐก็รู้ว่าอุ้มไม่ค่อยชอบที่ที่มีเสียงดังๆอย่างนี้ อารยาบอกเพื่อน ถ้าอย่างนั้นรัฐว่าอุ้มกลับก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวจะไม่สบายไปกันใหญ่ ยายมาศคงจะไม่ว่าอะไรหรอก เดี๋ยวรัฐบอกมาศให้เอง ธิดารัตน์บอก ซึ่งมันก็เข้าทางของอารยาทันที ขอบใจมากจ้ะ อารยารับคำ พร้อมทั้งเดินตามแรงรั้งของผู้เป็นเพื่อนที่เอื้อมมือเข้ามาจับต้นแขนของเธอเอาไว้ และออกแรงดึงให้ออกเดินเพื่อไปยังด้านนอก ธิดารัตน์เดินออกมาส่งอารยาที่รถ ซึ่งจอดอยู่ที่ลานจอดรถด้านหน้า ขับรถดีๆนะอุ้ม ธิดารัตน์บอกด้วยความรู้สึกเป็นห่วง ไปก่อนนะ ฝากขอโทษยายมาศด้วย แล้วเดี๋ยวอุ้มจะเลี้ยงขอโทษมาศวันหลัง อารยาบอก จ้ะ และเมื่อสิ้นเสียงรับคำของผู้เป็นเพื่อน อารยาก็ก้าวขึ้นรถและขับออกไปทันที โดยมีสายตาของผู้เป็นเพื่อนมองตามไปด้วยแววตาอ่อนโยน ยายอุ้มเอ้ย หลอกใครก็หลอกได้นะ แต่ไม่มีใครหลอกหัวใจตัวเองได้หรอก ธิดารัตน์พูดกับตัวเองเบาๆ ทำไมเธอจะไม่รู้ว่าที่อารยารีบกลับวันนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไร จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากผู้ชายที่ชื่ออารยะ เธอรู้ว่าเพื่อนรักของเธอไม่เคยลืมอารยะได้อย่างที่ปากพูดหรอก ใจเธอก็อยากที่จะช่วยให้เพื่อนรักสมหวังในความรักอยู่หรอกนะ แต่เธอเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วยผู้เป็นเพื่อนได้ยังไง แม่เพื่อนตัวดีของเธอก็ทั้งปากแข็ง ทั้งใจแข็ง และเธอก็เชื่อว่าไม่มีใครลืมรักครั้งแรกของตัวเองได้หรอก ส่วนอารยะก็มีสาวๆรายล้อมอยู่ข้างกายมากมาย เธอไม่อยากให้เพื่อนของเธอเป็นเพียงของเล่นชิ้นหนึ่งของอารยะเท่านั้น ถึงแม้ว่าเธอจะรู้อยู่เต็มอกว่าเพื่อนของเธอรักอารยะมากมายขนาดไหน และเมื่อธิดารัตน์เดินกลับเข้ามายังโต๊ะ เธอก็ต้องตอบคำถามของบรรดาเพื่อนๆและรุ่นพี่ ที่พากันถามถึงอารยากันอย่างเซ็งแซ่ อ้าว รัฐ แล้วยายอุ้มล่ะ จุฑามาศถามด้วยความสงสัย เพราะเธอเห็นเพียงธิดารัตน์แล้วอารยาหายไปไหน ยายอุ้มไม่ค่อยสบายน่ะ ก็เลยขอตัวกลับก่อน ฝากบอกมาศว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงขอโทษวันหลัง ธิดารัตน์ตอบพร้อมทั้งทรุดตัวลงนั่งที่เดิมที่เธอลุกไป แล้วยายอุ้มเป็นอะไรมากหรือเปล่า จุฑามาศถามด้วยความรู้สึกเป็นห่วง ไม่เป็นอะไรมากหรอก ธิดารัตน์ตอบ เพื่อให้ผู้เป็นเพื่อนคลายความวิตกกังวล อารยะเทวิสกี้ที่อยู่ในแก้วเข้าปากทันที ความรู้สึกขุ่นเคืองใจกำลังเข้ามาเกาะกุมหัวใจของเขาอีกครั้ง นี่เธอกำลังเล่นซ่อนหากับเขาอยู่ใช่ไหม <laughs> คิดหรือว่าจะหนีเขาพ้น เอาสิ หนีได้หนีไป แต่หนีให้ไกลๆนะ อย่าให้เขาจับเธอได้เชียว เพราะถ้าเขาจับเธอได้เมื่อไหร่ คราวนี้เขาไม่มีวันปล่อยเธอให้หนีเขาได้อีกแน่นอน อารยะคิดในใจอย่างหมายมาด